ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเพื่อนพระธรรมทูตทุกรูป ที่ปฏิบัติศาสนกิจอยู่ทั่วโลก แต่ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ ในนามของสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกาอาตมาภาพ PHRAVIDESRATANAPORN เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทย และประธานอำนวยการวัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ขอส่งความปรารถนาดี ส่งความสุขมาอย่างท่านทั้งหลาย ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ มีจิตใจที่แช่มชื่นเบิกบาน อาจหาญร่าเริง สามารถที่จะต่อสู้กับอุปสรรคนานาประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงปีที่ผ่านมา ทุกชีวิตก็อยู่ในความหวาดผวา ในเรื่องของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ซึ่งปัจจุบันก็ยังแพร่ระบาดอยู่ แต่เราก็ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท และ ต้องอยู่กับโลกนี้ให้ได้ ถึงแม้ว่า จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น เหตุการณ์ต่างๆจะเลวร้ายขนาดไหน ถ้าเราตั้งสติให้มั่น เราก็สามารถที่จะยืนหยัด หรือต่อสู้ กับอุปสรรคเหล่านั้นได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเตือนพวกเราเอาไว้ว่า กาลเวลากลืนกินชีวิตสรรพสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งตัวของมันเองไปด้วยกันเราถ้าปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์ ก็นั่นแหละคือเวลาได้กลืนกินชีวิตเราไปเรียบร้อยแล้ว การที่เราจะเอาชนะกาลเวลาโดยไม่ให้กาลเวลากลืนกินชีวิตเรา เราก็ต้องกลืนกินเวลาบ้างนั่นก็คือทำประโยชน์ทำหน้าที่ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตเราเกิดประโยชน์กับส่วนรวมและคนอื่นด้วย ก็จะทำให้ชีวิตมีคุณมีค่า เวลาจะล่วงเลยไปตามหน้าที่ของเวลาแต่เราก็ ไม่เสียเปรียบไม่ประมาท ยังอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุข ก็ขอให้อย่าไปยึดติด กังวล กับอดีตที่ล่วงเลยไปแล้วไม่สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขได้ แล้วก็อย่าไปวิตกกังวลในเรื่องของอนาคตที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ก็คือมันยังไม่เกิดขึ้นการวิตกกังวลมากเกินไปก็จะทำให้เป็นทุกข์ ก็เรียกว่าเป็นทุกข์ล่วงหน้าหรือการไปยึดติดกับสิ่งที่อดีตผ่านไปแล้วก็เรียกว่า ไปลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในอดีตอาจจะเป็นความสุขความสำเร็จ แต่นั่นมันก็เลยผ่านไปแล้วเราไม่สามารถที่จะเอากลับคืนมาได้ หรือความล้มเหลวความชอกช้ำระกำใจ ถ้าเราหวนไปคิดถึงอีกมันก็เรียกว่าเป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดังนั้นก็สลัดปล่อยกาลเวลานั้นช่วงเวลานั้นให้ไปกับ กาลเวลาที่มันล่วงเลยไป แล้วเราก็มาอยู่กับปัจจุบันขณะ ทำชีวิตให้มีความสุข กับปัจจุบันขณะให้ได้ พระองค์ตรัสว่าคโนโวมาอุปจคาขอขณะอย่าได้ล่วงเลยไปโดยเปล่าปราศจากประโยชน์เลย ดังนั้นก็ขอให้เอาประโยชน์ในปัจจุบันให้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ ดับอดีตปิดอนาคตกำหนดปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่ นำมาฝากเป็นข้อคิดสะกิดใจแก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ ก็ขอให้ทุกท่าน มีความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงดำรงมั่น อยู่ในหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า มีความสุขความเจริญ และในที่สุดก็ขอให้ทุกท่านมีดวงจิตที่สะอาด สว่างสงบ เจริญอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร